อ่ะละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Obito TV รายการเด็กความเกรียนกันนะครับเอาละครับวันนี้นะฮะเรามาอยู่ในเกม One Piece Legendary กันนะคุณผู้ชมครับซึ่งในวันนี้นะฮะเราจะมาแจกผลปีศาจนะครับในเกม One Piece Legendary เนี่ยประมาณ 5 ผลนะฮะก็จะมีน้องๆให้มาจากทางไลฟ์สดแล้วก็ทางดิสคอร์ดก็ขอบคุณน้องๆมากเลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งชื่อให้แต่ละคนนะครับแต่ว่าบางคนนี่ก็จำไม่ได้นะฮะบางผลบางคนนี่นะครับแล้วก็คนที่ให้ผลพิษมาตอนไลฟ์สดนะครับก็ตอนนั้นอ่ะมีคนให้ผลไฟมาแล้วก็เป่าพี่เต็มพี่เลยต้องเอาไฟไปแจกนะครับนะก็ขอบคุณน้องมากเลยนะครับเอาไปแจกแบบว่าไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไรนะครับก็แบบว่าเจอใครก็เอาไปให้เลยอะไรอย่างนี้นะครับนะก็มีคนได้ไปก็คือมือใหม่นะครับผลพิษเนี่ยนะฮะแล้วก็ส่วนผลผีนะฮะไม่รู้ว่าของใครนะครับแต่ว่าขอบคุณมากเลยนะครับ ก็มีคนขอแลกเปลี่ยนเป็นผลควันเอาผลควันมาแลกกับผีพี่ก็เลยเอาไปแลกกับผลผีเนี่ยเอาไปแลกกับควันเพราะมันเป็นสายโลเกียจะได้แบบว่ามือใหม่ได้ไปจะได้แบบว่าจะได้ฟาร์มง่ายหน่อยนะครับนะผลผีมันฟาร์มยากนี่ก็มีแบบว่า smoke ไฟแล้วก็ smoke นะฮะแล้วก็มี อีก2ผลนะครับอยู่ที่ตัวรองนี่ก็จำไม่ได้แต่ว่ามีผล snow ผลหนึ่งที่เป็นของผมนะครับนะก็แบบว่าอยู่ๆก็เจอเลย <laughs> เฮ้ยทำไมมันโชคดีจังแต่ว่าได้ snow นะครับนะก็เดี๋ยวจะออกไปแจกนะครับก็สำหรับใครนะที่สนใจร้านรับฟาร์มเกมต่างๆผมขอแนะนำร้านนี้เลย EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกม Blox Fruits Bokudo Roblox โรกูนไอกูนเอ็กแล้วก็ One Piece Legendary แล้วก็ชิโดบีไลท์นะครับนะแล้วก็มีการขายผลปีศาจในเกม One Piece Legendary ด้วยหากใครที่สนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะคุณผู้ชมครับ เอาแหละคุณผู้ชมครับโอ้โหเฮียเจอเปอร์ <laughs> ดูนะดูนะ นี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะบอลตายซะเร็วนะฮะนี่อยากให้แบบว่าเขาแก้เกมเฮ้ยแต่ว่าเราก็สงสารผู้พัฒนานะเขาน่าจะแก้จนไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วไอสัตว์เอ้ย <laughs> นะฮะเขาคงจะบ่นอย่างนี้แหละนะครับนะโอเคก็วิธีแจกของเรานะครับเราก็จะแบบว่า แจกแบบ ใครที่ส่งเข็มมาให้ผมมาหรือว่าฝากเข็มมาให้ผมหาเนี่ยนะครับผมก็จะหาให้เขานะฮะและถ้าเกิดว่าได้ rare เขาก็เอาไปเลยนะครับนะถ้าได้ rare ถ้าได้กล่อง rare อยู่แล้วเนี่ยก็เอาไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเกลือนะฮะ common block หรือว่า uncommon นะครับผมก็จะเอาผล rare ในตัวเนี่ยนะครับเปลี่ยนกับ ไอเข็มที่เขาเกลือนะครับแล้วก็เอาผล rare ไปให้เขานะฮะก็คิดว่าเป็นการแบบว่าโชคดีของน้องเขานะฮะดูซิว่าจะเป็นใครนะครับดูก่อนว่าใครจะฝากเข็ม โอเคโอ้โหรู้สึกว่าคนเยอะมากเลยนะฮะมาเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามีใครจะฝากเข็มไหมฮะมีไหมเดี๋ยวขอลองพิมพ์หาก่อน สวัสดีต้องแบบว่าต้องเนียนๆนะฮะไม่งั้นเขารู้ก่อนนะครับสวัสดีแน่ นะฮะ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าใครเรียกโอไปตูดนะบอกเลยนะครับว่าจากที่มีเป็นเพื่อนเน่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  ไหนไหน ตัวจริงที่เรียกว่าตูดนี่อย่างนี้ต้องโดน <laughs> นะ นะฮะโอ้โหเรียกโอเปโตขอร้องน้องๆนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับมาเดี๋ยวพี่จะถามคนว่าคนไหนมีเข็ม มีเข็มไหมมีเข็มไหมไม่มีอะไรทำบอกงี้เราต้องเนียนด้วย อ่ะโอเคมีเข็มไหมไม่มีอะไรทำนะจะมีคนหรือเปล่าเนี่ยชอบล้อผมว่าตูดตูดเลยครับเนี่ยก็ กูต้องบล็อกทิ้งซะแล้ว <laughs> นะโอ้โห มันเป็นคำต้องห้ามนะน้องๆอย่าไปเรียกอย่างนี้นะใครที่เรียกอย่างนี้เนี่ยขอให้เกลือประมาณ1เดือนนะส่วนใครที่กดไลค์คลิปนี้ผมขอให้เจอ rare block ภายใน5วันนะฮะอาจจะเจอวันที่1ก็ได้นะโอเคดูก่อนว่ามีใครมีเข็มไหม วันนี้จะ stream ไหมครับไหมครับก็ วันนี้ไม่ stream นะครับ ยังไม่มีใครมีเข็มเลยว่ะ โอ้ก็เดี๋ยวรอไปสักครู่นึงนะครับถ้าเกิดว่าใครให้เข็มมาเดี๋ยวผมก็จะแบบว่าไปหาให้เขานะครับนะ เฮ้ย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 มีคนได้เข็มแล้วฮะแม่โอเคนี่ก็คือคนที่จะได้เข็มคนแรกของเรานะฮะ มาไปกับพี่เป้าถ้าไปก็จะได้เอาเข็มให้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปหาผลกันดีกว่านะฮะ คนอ๋อคนนี้อ๋อคนนี้เดี๋ยวมีกี่คนเนี่ย <laughs> อ๋อเป็นรหัสสำรองนะฮะรหัสสำรอง นะฮะ โอเค น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหเขาเหมาทีเดียว2เข็มเลยว่ะอย่างนี้เขาก็ได้ทั้งไฟทั้งควันนี่นะฮะนี่ผมจะเรียงเซตกันไปเลยนะฮะ <laughs> ได้ทีเดียว2ผลเลยนะเนี่ยโอเคนั้นก็เอาให้เขาแค่ผลเดียวก็พอเดี๋ยวคนอื่นจะได้มั่งนะฮะเพราะว่าเขาเอามา2ตัวเลยนะฮะ <laughs> จะได้แบ่งกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาไปให้เขาไปหาให้เขากันนะครับมา แม่มาทีเดียว2ผลเลยเหมือนรู้ว่ากำลังทำคลิปอยู่ <laughs> แม่ไร้กาดโอเคก็เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชม นะฮะเราก็จะแบบว่าหาให้เขาได้ rare block นะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเข็มนี้จะได้อะไรถ้าได้ rare ก็เขาก็เอา rare กล่องนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ผลที่ ถ้าได้ rare นะก็เอาไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้ rare นะครับ ก็ เอา smoke เปลี่ยนไปให้นะครับโอเคนะ ตามนั้นงงไหม <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราหาก่อนแล้วกันนะฮะเกาะม่วงฮะเกาะแห่งความเกลือนะฮะแล้วก็ผมเจอ ultra rare บ่อยมากที่นี่ โอเค โอเคต้นนี้นะฮะต้องท่องคาถาก่อนวะ โอเคขอให้ได้เลยครับ เค็มๆเลยพี่น้อง <laughs> ผล Spin Fruit นะฮะโอเคต่อไปเข็มนี้นะฮะ แน่นอนถ้าเกิดว่าเขาเกลือเขาได้ควันแน่นอนนะฮะแม่ เขาก็เกือบได้ไฟแล้วแหละนะเอามาต้อง2ตัวเอาแต่ว่าเอาให้แค่ผลเดียวก็พอนะเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้มั่งนะครับ ยังมีคนที่จะให้เข็มผมอยู่นะฮะโอเค ไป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  โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้เข็มก็ drop มาที่นี่แล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าไปนี่กันดีกว่านะครับไปหากันดีกว่านะฮะนี่เดี๋ยวเราต้องแกล้งทำให้ตกใจด้วยนะเฮ้ย rare block อะไรแบบเนี้ย <laughs> จะได้เนียนๆนะฮะโอเค เฮ้ย <laughs> มัน rare block ของจริง <laughs> โอเคนะฮะ <laughs> แม่งพูดเล่นๆแม่งได้จริงเลย <laughs> นะเดี๋ยวแบบว่า เราจะเอา smoke เอาไปให้คนอื่นแทนนะครับนะแล้วก็น้องคนนี้ก็ได้ rare ไปได้ขอเก็บภาพสักหน่อยนะครับ โอเคไอ้เหี้ยเขาไม่ได้ควันนะแต่ว่าเขาได้ rare เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปให้เขากันนะครับ มา โอเคเขาชื่อว่า E ใช่ไหมเขามี2ตัวนะฮะเอาให้เขาอันนี้คือเขาได้ rare อยู่แล้วแล้วก็เราก็จะไม่ให้ควันเขานะโอเคเขาอยู่ไหนอะ เขาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ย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  มันอยู่ไหนวะเฮ้ยไอคนนั้นน่ะ มาเดี๋ยวเราบอกว่าอยู่ไหนแล้วก็เอา spin fruit มาโชว์ก่อนนะครับนี่ <laughs> จะได้ไม่มีใครฆ่าเรานะฮะ โอ้ยได้เลของจริงว่ะเฮ้ย มายังเขาไปไหนวะเขาหายไปเฉยเลยว่ะหรือว่าออกเกมแล้ว ออกเกมแล้วหรือเปล่า โอ้ยังอยู่นะฮะแล้ว EI เขาไปไหนวะนี่ อ๋อนี่ไงมาแล้วนะใช้ตัวจริงหรือเปล่าโอ้โหยิงทีเดียวตายเลย โอ้โหไอตัวนั้นที่แบบว่าอีกตัวหนึ่งไปไหนวะไอตัวแดงๆ <laughs> ใช่หรือเปล่ามาแบบนี้มาอย่างกับซูเปอร์แมน <laughs> ไม่ได้เลยเฉยเลยว่าคนแรกนะฮะ มาเดี๋ยวรอเขาก่อนนะครับเขาไปไหนเขาไปไหน นะ แม่ดวงดีเหลือเกินนะวันนี้นะ <laughs> โอ้แม่เขาดวงดีมากเลยนะครับแม่ โอเคมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะ นี่ไงโชว์ rare block ให้เห็นเลยนะครับ แล้วเราก็เปิดให้เขาได้ snow <laughs> โอ้โหเปิดให้ได้ snow ฮะแย่เลยนะครับอ่ะส่งไปให้แล้วจะมีใครฆ่าหรือเปล่า เอ้ยหวังว่าจะไม่มีใครฆ่าโอ้เขากินผลยางนะฮะ เขากินผลยางแล้วก็ได้ผลสปินไปผลหนึ่งนะ มาฮะเดี๋ยวเรารอคนได้ผลก่อนแม่ โอเคคุณผู้ชมครับก็อีก1 นาทีนะฮะคนนี้นะฮะก็จะได้เข็มแล้วนะฮะ คาดว่าถ้าเกลือเนี่ยเขาจะได้ผลควันไปเลยนะครับนะ นี่ฮะผมก็จะแจกแบบเรียงลำดับไปเลยนะครับโอเคโอเคนะนี่ถ้าเกิดว่าได้เลยอีกครั้งหนึ่งนี่ฮาเลยนะ <laughs> โอเคไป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  โอเคนี่ฮะนี่เราเตรียม คำพูดไว้เลยฮะเฮ้ย rare block นี่ฮะเตรียมคำพูดไว้เลยฮะ แป๊บนึงเดี๋ยวพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษดีกว่า โอเคมา น่าจะต้นนี้นะฮะ จะได้อะไรหรือเปล่าเฮ้ยเกลือ <laughs> แต่ว่าเราจะพิมพ์ไปว่าเฮ้ย rare block นะฮะนี่นะครับแล้วเราก็เอาผลควันออกมาจากกระเป๋าเลยนะฮะโอเคแล้วก็เราก็เอาไปให้เขากันนะฮะ <laughs> ที่จริงแล้วได้ common block นะฮะแต่ว่าเราจะตีเนียนนะฮะ เราน่าจะเก็บกล่องเมื่อกี้แล้วก็ทำท่าเหมือนได้ rare block แล้วก็เปิดมาเป็นผลอะไรแกล้งเปิดมาเป็นผลควันเนาะโอเคนะฮะเข้ามาหรือยังฮะ นี่ได้จริงๆ <laughs> บอกได้จริงๆฮะ แหมวันนี้น้องๆคงจะบอกเฮ้ยวันนี้โอบิโตะมันดวงดีจังวะ <laughs> เดี๋ยวเราเอากล่องเก็บไว้ก่อนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูผู้ได้เข็มอีกนะฮะนะ โอ้คุณผู้ชมครับแม่งคนนี้อุตส่าห์ได้ควันเว้ยมันเอามาฝากให้ผมแจก <laughs> อีกแล้ว <laughs> แม่ไม่ไปไหนสักทีนะควันนะเดี๋ยวเราแจกให้คนที่ไม่ค่อยเก่งดีกว่านะ นี่ผมกากสุดครับเดี๋ยวให้คนนี้ดีกว่านะเพราะว่าคนนี้ก็มีสายฟ้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าเอ็งมีสายฟ้าแล้ว นะฮะต้องแบ่งปันกันซะหน่อยนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเรารอคนได้เข็มก่อนใกล้จะมีคนได้เข็มแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ใกล้จะได้แล้วนะ16 นาทีนะโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะปวดอึ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็นี่ฮะได้เข็มกันอีกแล้วนี่คนนี้นี่น่าจะได้ผลไฟนะอันนี้คือผลทรายนะครับที่น้องที่เรียกโอปิตูดนะให้ผมมานะครับแม่ พูดแล้วมันก็แค้น <laughs> นะเรียกดีๆไม่เรียกเรียกโอปิตูดนะครับนะโอเคคนนี้ก็นี่ครับ MNB นะครับก็จะได้ผลไฟโอ้เขาใช้แมกมาอยู่เร็วเว้ยนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาให้เขากันนะครับ อยากให้เขามาด้วยอ่ะนะถ้าเป็นไปได้อยากจะให้มาด้วยเพราะว่าจะได้ให้ผลเลยตรงนั้นนะครับโอเค เอาเรือนี้ออกไปนะครับ โอเค โอเคฮะเดี๋ยวจะให้น้องเขาติดตามมานะครับ MN นะครับMN มา เอา <laughs> พิมพ์ไม่ได้เป็นอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยนะอะไรโอเคเดี๋ยวให้น้องคนนี้ไปกับผมด้วย นะจะได้แบบว่าให้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องโดนฆ่าด้วยนะครับแต่ว่าในนี้ไม่มีใครฆ่านะครับมีแต่คนดีนะครับ เดี๋ยวบอกให้เขาลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน ลุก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  โอเค <laughs> จะให้ MN ได้ไปกับผมนะฮะโอเค เฮ้ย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 ทำอะไรกันวะเนี่ยมีแต่คนแบบว่าจะฆ่ากูซะแล้ว <laughs> โอเคไปกันนะครับ ฮะเฮ้ยผมว่าคนนี้เนี่ยดูมีโง่เฮงนะเขาอาจจะได้เลยนะเมื่อสักครู่นี้เขาเจอผลแสงกันด้วยนะแต่ว่าผมไปขี้อยู่ <laughs> นะก็เลยไม่ได้เห็นนะครับนะเนี่ยครับก็เลยเขาก็เลยฝากทรายมาโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ เกาะผลหิมะเหรอ กลัวตายจริงๆไม่ต้องกลัวน้องระเบิดพี่อ่ะเดี๋ยวพี่เบาให้นะโอเคเดี๋ยวเราเอาไฟออกเฮ้ยเดี๋ยวดูก่อน ว่าจะได้เลยหรือเปล่านะฮะ ปึ๊บโอเค common นะครับเอาออกไปเลยนะไฟนะครับ เฮ้ยแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยมีคนตามมาว่ะเดี๋ยวเราจะพาเขาไปแบบเงียบๆนะฮะอ่ะโอเค มาฮะน้องขึ้นมา เลยฮะเดี๋ยวเราจะพาเขาไปแบบว่าให้กลางน้ำนะครับ นี่ นี่ครับ <laughs> แรบอก <laughs> โอเคส่งไปให้แล้วนะฮะเขาคงจะช็อกเฮ้ยกลัวเขาตายอ่ะนะกลัวเขาตายว่ะโอเคเขาจะกินหรือยัง เขาใช้ผลแมกมาไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่านะครับนะผลไฟเนี่ยนะฮะเป็นพี่ใช้แมกมาดีกว่านะฮะเขาบอกว่าเขาเกลือว่ะ <laughs> เกลือเหรอเนี่ยฮะผลไฟนี่เกลือเหรอ ว่ามีคนจะแบบว่ากำลังตามมากลัวเขายิงระเบิดใส่แล้วตกน้ำตายนี่ผลมันตกน้ำได้ไงนะ มีเป่าไหม โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สรุปแล้วนะเขาก็ให้ผมมานะครับผมก็เลยขอเขานะครับแบบว่าขอได้ไหมเขาก็ให้มานะครับเขาน่าจะไม่กินหรอกเขามีแมกมาแล้วนะฮะ <laughs> นะแต่ว่ายังไม่ได้บอกนะว่าเอามาจากในกระเป๋าแล้วเอามาแจกเนี่ยนะไม่ได้บอกเขานะครับก็เลยได้เอามาคืนนะครับเดี๋ยวเราเอาไปแจกให้คนอื่นกันนะครับแต่ว่าเราจะไม่เอาไฟออกมาอีกแล้วนะคนต่อไปเดี๋ยวเอาควันออกมาก่อนนะครับโอเคนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะทวงคืนหรือเปล่านะไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราขอเก็บไว้สักครู่หนึ่งนะฮะถ้าเกิดไม่ทวงคืนก็คงต้องแจกในไลฟ์สดกันแล้วแหละคุณผู้ชมนะฮะ โอเคต่อไปก็เป็นเข็มนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ดูซิว่าจะได้อะไรหรือเปล่าจากน้อง KAI นะครับมาถ้าได้ common เดี๋ยวจะเอาควันมาให้นะฮะเฮ้ยเข็มมัน bug มันหมุน มันรู้สึก lag โอ้โห common block นะฮะโอ้โหดีๆยังไม่มีใครเห็นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเอาควันไปให้เขาเลยนะครับโอ้โหตกน้ำตกน้ำ <laughs> โอเคได้ผลควันไปนะมีคนได้เลยแค่คนเดียวเองนะครับนี่นะเขาได้ผลอะไรนะ snow ใช่ไหมโอ้โหเสียดายมากเลยน่าจะเป็นผลแมกมานะฮะผลกวิตี้เนี่ยก็ยังแบบว่ายังไม่เคยเจอเลยนะครับนะก็อยากจะเจอบ้างนะครับผลใหม่นะครับปีหน้าเนี่ยน่าจะมีผลโมจิหรือไม่ก็ผลพระ <laughs> ลุ้นแล้วกันนะลุ้นว่าจะมาอะไรนะครับแหมมาปีแล้วผลนะครับโอเคเอาควันไปให้เขากันดีกว่า KI อะไรนะ KAI นะครับมา เลบอกนะไม่ได้บอกด้วยนะว่าได้เลบอกนะครับเดี๋ยวเอาไปให้เขากันนะฮะวันนี้มาแจกเลนะฮะโอเคมาเขาไปไหนแล้ววะเขาอยู่ที่เกาะเซมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันแค่นี้พอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับให้คนนี้แล้วนะครับ โอเคนะฮะเกลือ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราโอ้มีคนได้เข็มอีกแล้วโอ้คนนี้คงจะไม่ได้แจกอะไรนะครับเดี๋ยวเราหาให้เขาซื่อๆนะฮะแต่ถ้าได้เลยก็โชคดีไปนะครับ เดี๋ยวขอดูคำพูดก่อน เดี๋ยวแล่เหรอพี่เดี๋ยวเราจะเนียนว่าใช่ครับใช่ <laughs> ใช่นะฮะแต่ว่ากูพิมพ์เป็นไข่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหาเข็มนี้กันผมว่าเดี๋ยวผมต้องทำให้มันเกลือซะหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้เนียนๆนะเพราะว่าเกลือมาแบบทุกเข็มเลยน้องเขาจะสงสัยแหละเฮ้ยทำไมมีแต่คนได้เรวะ <laughs> เดี๋ยวคนนี้เราจะเอาเกลือไปให้เพราะว่าเขาได้กินผลควันไปแล้วนะ โอเค จะได้แบบว่าเนียนๆหน่อยนะฮะโอเค ขึ้นไปขึ้นไปเกาะนี้ส่วนมากจะเกลือนะครับเกลือ 100% แน่นอนนะฮะกดไลค์คลิปนี้ฮะภายใน5วันจะเจอเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค ขอให้ได้ โอ้โห common โอเคเอาไปให้เขากันนะจะได้เนียนๆนะฮะโอเคนะเกลือมั่งก็ได้นะเพราะว่าเลอย่างเดียวเลย <laughs> สงสัยกันเต็มเลย เฮ้ยโอ้ยตก เดี๋ยวเรามาดูแชทกันดีกว่า อะไรวะไม่มีใครสงสัยอะไรเลยนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเอาไปให้เขากันนะครับ common box นะฮะต้องแบบว่าเนียนๆแล้วนะฮะ โอเคแล้วเราก็จะย้ายเซิร์ฟไปเลยนะคุณผู้ชมอันนี้คือ ได้ common นะครับน่าจะเนียนแล้วแหละโอเค แหม่ rare ทุกกล่องเลยมึงจะเทพเกินไปแล้วโอบิโตะ <laughs> แล้วผมก็โม้ไปด้วยนะว่าผมฝันว่าวันนี้จะได้ rare เว้ย <laughs> นะก็โม้ไปซะเยอะเลยนะครับ ไปฮะเดี๋ยว เราจะไป ไอ้นี่กันดีกว่านะครับไปเปลี่ยนเซิร์ฟมันดีกว่าแล้วก็ไปเอาผลสำรองมาดีกว่าครับส่วนทรายนี่จะเอาไงดีวะเนี่ยเขาฝากมาเดี๋ยวกระเป๋าไม่พอนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็มาแล้ว2ผลนะครับอันนี้ทรายไม่เกี่ยวนะเขาฝากมานะครับอันนี้เป็นแก๊สของน้องคนไหนวะ แหม <laughs> แล้วก็ผล snow นี่ของผมเองนะครับนะเดี๋ยวเราจะแจกผล snow ดีกว่านะฮะโอเคก็จะเปลี่ยนวิธีแจกโดยการที่เราจะแจกผู้เล่นใหม่กันดีกว่านะคนที่แบบว่าไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะฮะนี่เจอแล้วขับเรือไปไหนก็ไม่รู้นะฮะน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะฮะนี่เอาคนนี้แหละ อ่ะโอเค ไปไหน อ่ะ หยุดหยุดจะหยุดไม่หยุด หยุดไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยมึงเห็นไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเฮ้ย เอาเฮ้ยไม่เห็นเหรอ สโนเอาเบ้าเอาเบ้าเพื่อน หยุดก่อนหยุดก่อนถ้าหยุดจะให้ถ้าหยุดจะให้ ว้าวว้าว <laughs> มึงอย่าเพิ่งมาตื่นเต้นอะไรตอนนี้ดิ หยุดเรือก่อน อ่ะถ้าไม่หยุดนั้นเอาให้เลยก็ได้อ่ะ ยังไง ตกใจ <laughs> เนี่ยกินหรือเปล่าฮะแหมถ้าไม่กินจะเสียดายของเลยนะกินเลยโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นดีกว่านะมาฮะ โอเคเดี๋ยวคลิปมันก็จะยาวเกินไปเดี๋ยวเราขอแจกแบบว่าขอแจกแบบให้มือใหม่เลยนะครับนะโอเค นะฮะ โอเคข้างหน้าก่อแซมมีคนหรือเปล่าเดี๋ยวเราเอาผลแก๊สออกไปเลยดีกว่านะฮะโอเค let's go ก่อแซมนี่น่าจะมีคนนะครับแต่ไม่รู้เขาจะฆ่ากันหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวหาดูคนที่ไม่ค่อยเก่งเลยดีกว่า สามคนนี้ดูไม่มีใครเก่งเลยนะอ่ะ นี่ฮะ อันนี้เก่งหรือเปล่าขอดูเสื้อเหลืองก่อนนะครับ เสื้อเหลืองเก่งนะฮะเสื้อเหลืองเก่งนะฮะเอาให้ใครดีวะ นี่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  กลัวโดนฆ่ากลัวโดนฆ่านะครับ FC เหรอขอบใจมากไอ้น้องอุ้ยให้ FC เลยดีป่าวะ แต่ว่าเขามีแมกมาแล้วนะฮะเฮ้ยเครือพาคีเหรอใจเย็นใจเย็นเปานะฮะ คนนี้ขอมาให้เขาเลยแล้วกัน นะฮะ เฮ้ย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 จะฆ่าเปล่าจะฆ่าเปล่าเฮ้ยอย่านะกินทันเปล่าน่าจะกินทัน โอเคกินทันนะครับโอ้โห เกือบไปเกือบไป <laughs> โอเคนะฮะก็ตอนนี้ผลก็หมดเป็นที่เรียบร้อยก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูจนจบนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะใครที่กดไลค์ขอให้เจอ rare block ภายใน5วันนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า